มา 3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ลพบุรีครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็ ชูทรัพย์ตวงทรัพย์ครับ
ก็คือ
แล้วก็ มวยสวนมวยใหญ่เยอะครับ
โบเนต ในค่ายช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170 72ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
62 กิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าก็ได้ครับฝีมือก็ได้
แล้วอย่างวันนี้เราเจอรุ่นพี่เนาะสุรชัยเคยเจอเขาไหมยัง
ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามาปะ
ครับ ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยเข่าครับมวยศอกใน
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็ตั้งแขนไล่แขนสู้ครับตั้งการได้
ก็คือไปตามสไตล์เราเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วมีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาไหมอย่างวันนี้
ก็มีศอกเสริมครับ
อ๋อเสริมขึ้นมา
ครับ
แล้วอย่าง เราต่อยล่าสุดไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ต่อยที่ ศึกเชฟบุญธรรมครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไง
ชนะเพชรนาคาบำรุงศิษย์ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
128ครับ
แล้ววันนี้
126ครับ
มีปัญหาไหมเรื่องน้ำหนัก
ไม่มีครับ
อย่างเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่1 ปอนด์ครับ
อ๋อก็คือไม่มีปัญหานะสบายสบาย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็น่าจะ100 กว่าไฟต์
หลักร้อยขึ้นเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดหนองคายครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวหนองคายแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับมาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณน้องชายครับ
เราน้ำหนัก126นี่คุมมากี่โล
มา 5 โล
5 กิโล
ครับผม
เริ่มลดได้แล้วนะ
ครับ
แล้วซ้อมสอสละชีพนี่ บรรยากาศที่ลพบุรีตอนนี้เป็นไง
ครับบรรยากาศดีครับอากาศเย็นดีครับ
เย็นนะฝนตกไหม
ครับ ก็มีบ้างครับ
มีบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
เฉียวไปเฉียวมาไม่เคยเจอพี่เขาสักที
ครับ
ครั้งนี้เจอครั้งแรกเลย
ครับผม
กลัวลูกเก่าไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหทุกทีเราชกกว่าใหญ่กว่าพี่เขาปะ
ก็ ชกเวทนี้นะครับ126
ก็เจอแต่คนอื่นแต่ยังไม่เคยเจอพี่เขา
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
62ครับ